บางท่านอาจจะฟังแล้วว่าเฮ้ยเราได้ตรวจสอบสินเชื่อบ้านแล้วเอาไปทำอะไรได้ต่ออ่ะหนึ่งครับท่านได้ตรวจสอบของการที่จะปล่อยบริหารเช่าให้กับทางเราให้บริหารเช่าให้ท่านนะครับหรือท่านจะไปหาคนเช่าเองก็ได้นะครับอันนี้คือหนึ่งนะครับสองครับ ท่านเอา asset ตัวนี้ ไปขายได้ในอนาคตหลังจากที่ท่านมองว่าเฮ้ยมันขายมันก็อย่าลืมนะครับว่า asset มันมีการเติบโตเฉลี่ยทุกๆปีเพราะฉะนั้นเฉลี่ย 3-5% ต่อปีนี่คือขั้นต่ำนะครับ5ปีผ่านไป ประมาณ 15% ด้วยกันของค่าที่เรียกว่า ค่าที่ดินของท่านค่าห้องของท่านลองคิดดูนะครับว่า asset ตัวนี้2ล้านแล้ว 15% ก็มีเท่ากับว่าคุณได้ตัวส่วนของกำไรประมาณ 200,000 กว่าซึ่งเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะเล็งเห็นว่าเอ้ยมันก็แบบว่ามันคุ้มกว่ายังไงคือท่านอย่าลืมนะครับว่า asset มันเติบโตแต่ในขณะที่ท่านจ่ายสินเชื่อที่เรียกว่าสินเชื่อบัตรเครดิตท่านจ่ายท่านได้อะไรครับท่านได้แค่เครดิตแต่ท่านไม่ได้ตัวส่วนของอะไรกลับมาเลย